สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้ามาพบกับแนวทางฮานอยแยกน้อยค่ะพี่น้องจ้า3น้อยค่ะแยกน้อย3น้อยจ้าวันที่22เดือน9 2566วันศุกร์จ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของมื้อวานจ้าวันที่21กับฮานอยสูตรแยก3น้อยจ้าวันที่นี่คือแอดจอยเขียนผิดเนาะจ้าแต่ว่าแอดจอยบอกพี่น้อง FC ไปแล้วเนาะจ้าเขียนไว้ให้แล้วเนาะเข้าใจตรงกันเนาะจ้า สำหรับผลสรุปจ้า น้อยพิเศษแป๊บหนึ่งเด้อจะเปลี่ยนปากกาก่อน สำหรับน้อยพิเศษให้เด่นวิ่งลูดอยู่ที่3กับ2วิ่งลูดจ้าผลจ้า390บนผ่านไปจะเด่น3วิ่งลูด3ของเรามาอยู่หลักร้อยเนาะลางออก2 2 2 2มาเด่น2วิ่งลูด2ค่ะพี่น้องจ้า สายวิ่งสายลูดน้อยพิเศษเต็มเต็ม2 2จ้าสำหรับน้อยปกติหรือว่าน้อยดาหากับ4วิ่งรูดพ้นจ้าบนนี่ออกหา6 6ผ่านไปจะเด่นหาวิ่งรูดหามาอยู่หลักร้อยอีกเนาะจ้า ลาง4 1 4 1จับคู่เข้ากันไปตรงตรง4 1หน่วยปกติจ้าโอ้โหสุดปังเด่น1เด่น4วิ่งรูด4มาจ้า แต่ว่าเน้นอยู่42กับ43มา41เนาะจ้าบอกเป็นยักตัวเน้นจ้า มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสำหรับ VIP รอบสุดท้ายจ้า1กับ0วิ่งลูดพ้นจ้าบนนี่พลาดไปเราจะ7 8 5ล่าง6 1จับคู่เข้าไปที่16ตัวเน้นเต็ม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 จ้ารอบนี้เด่น1วิ่งลูด1มาจ้า โอเคค่ะพี่น้องจ้าสำหรับฮานอยแยกน้อยมือแรกวันที่21ถือว่าปัง ยินดีกับคนที่ตามจ้ายินดีกับ FC ที่ตามจ้ามือแรกก็ถือว่าปังๆกระแทกใจกันเลยทีเดียวจ้าตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่22แยก3น้อยค่ะพี่น้องจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า แนวทางตัวเลขทุกตัวมีเขามีรู้ผิดพลาดประการใดแอนจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยค่ะพี่น้องจ้าแอดจอย มีแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกวันเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็นฮานอย ตอนนี้ก็เพิ่มมาทั้งฮานอยสูตรมัดรวมทั้งฮานอยสูตรแยกน้อยเนาะจ้าละค่ะนี่เคอีหุ้นห้างเสียงลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้า สำหรับน้อยพิเศษมือนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่1กับ0จับคู่จ้า1 5 16 18 19 12 เด่น0วิ่งรูด0จับคู่05 06 08 09 03ด้านข้างขอไว้เขียนผลสรุปละกันเนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติจะ6และ5วิ่งรูดจ้ะ จับคู่68 69 60 61 62เด่น5วิ่งรูด5จับคู่58 59 50 51 53 VIP จ้า9กับ8 9กับ8วิ่งลูดเด่น9วิ่งลูด9จับคู่90 91เห็นอยู่เนาะ91 95 96 92เด่น8วิ่งรูด8จับคู่80 81 85 86ตามด้วย89จ้า สำหรับสายเบิ้ลมือนี่ขอติดเบิ้ลไว้อยู่ที่88 99เบิ้ลมือนี่คิดว่าบัวนามาถามาอาจสิมาน้อยใดน้อยหนึ่ง สำหรับเลขเบิ้ล8899นี่ถ้าเบิ้ลสีมาเด้อค่ะพี่น้องจ้าถ้าเบิ้ลมานี่อาจสีมาน้อย เฉพาะกิจ หน่วยถ้าหน่วยเฉพาะกิจบ่มากอาจสิเป็นหน่วย VIP จ้ะเพราะว่าหน่วยเฉพาะกิจกับหน่วย VIP นี่คือ8โซน9โซนค่ะพี่น้องจ้าสำหรับ VIP มือสำหรับหน่วยเฉพาะกิจมื้อนี้ถ้าพี่น้อง FC มักถ้าพี่น้อง FC ชอบ ก็สามารถเอา VIP มาเป็นผลของเฉพาะกิจได้จ้า เพราะว่า VIP กับเฉพาะกิจมื้อนี้แอจอยคำนวณได้เด่นตัวเดียวกัน9กับ8ก็คือ8ชน9ชนจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจเนาะถ้ามักถ้าชอบก็เอาผลของ VIP มื้อนี้ไปเป็นแนวทางได้จ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ลงสนามแข่งกับ เฉพาะกิจจ้ะตัวเด่นตัวเน้นจ้ะ สำหรับ VIP ขอเน้นอยู่ที่85 81 96 92 50 กับ 58 69 60 8 08 09 15 กับ 18 จ้าสำหรับเบิ้ลขอเน้นอยู่ที่ 99 ละกันจ้า สำหรับฮานอยแยก3น้อยมือนี่ก็ตามนี่เลยเนาะค่ะพี่น้อง FC จ้าถ้ามักถ้าชอบตามเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า